ถูกใจเมื่อได้ชิมมา มื้อนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ โมแตงโมแตงโมแตงโมลูกโตๆรสหวานมีรับประทานถูกอกถูกใจ ค่ะเกินมาจังสีหูบ่คะมื้อนี้มีหยัง เอานะคะฮ้องเพลงนำมาขนาดนี้แล้ว หลายคนคงสิฮู้ละละว่ามื้อนี้สิเว้าเกี่ยวกับหยังเนาะ บักโม ฮู้จักบักโมบ่คะ บักโมแดงจ้ายวาย บักโมอันนี้ เอื้อยอยู่ที่ทำงานเพิ่นแบกมา เห็นน้ำลายไหลโซดโซดเห็นบักโม ขอเพิ่นบอกว่าเอื้อย หนูขอบักโมสา เอื้อยแล้วว่า ขอจั่งใดเอื้อยซื้อมากิน ก็เลยว่าหนูเอาแต่เปลือกมันก็ได้เอื้อย เอื้อยกินตัวแดงๆสา หนูสิเอาเปลือกมัน สงสัยลาวสิเวทนา ลาวเลยให้มาเบิดหน่วยนะคะ อันนี้ก็แบ่งเคิ่งแล้ว ใส่ตู้เย็นเรียบร้อย มื้อนี้เฮาสิใส่เคิ่งเดียวเนาะ ก่อนอื่นก็ขวด ขวดแดงๆนี่แหละค่ะ ขวดถิ่มนะคะ บ่แม่นขวดกินเด้ อ่ะ ขวดเลย อ่ะ ขวดแล้วให้มันเหลือแดงจักหน่อยก็ได้เด้อค่ะเด้อ เสียดายมัน เทื่อเปลือกขาวๆนี่มันบ่ค่อยมีเนื้อ เฮาก็สิได้กินแดงๆมันเนาะ อ่ะ หลังจากที่เฮาขวดได้จั่งซี้แล้วนะคะ เฮาก็สิขวดต่อ บัดตาที่นี่ขวดต่อนี่บ่แม่นขวดถิ่มขยะคือวังหันเด้อ ขวดต่อนี่เฮาสิขวดไว้ลาบค่ะ อ่ะ ขวดเลยค่ะ อย่าขวดให้เหลือแต่เปลือกอันเขียวๆเด้อล่ะ มันขม ขวดเอาแต่พองาม บักโม่อันนี้ เปลือกสีขาวมันหน่อยๆแหม เลือกบักโม่ดีๆเด้อค่ะ คันสิตำแบบนี้ ให้เลือกบักโม่ที่เนื้อแดงหน่อยๆ <laughs> บักโม่พันธุ์ใดเนื้อแดงหน่อยๆ อ่ะ หลังจากที่ขวดแล้วเนาะ เป็นจั่งซี้ เป็นตอนเรียบร้อย เห็นบ่ เห็นบ่ ขวดแล้วก็เอาใส่ในกระโบกบักแกนบักแตงโม เอ้ย หน่วยบักแตงโมคือเก่านะคะ บ่ต้องเอาออกเด้อ ขวดแล้ว บัดตาที่นี่เฮามาเบิ่งวัสดุอุปกรณ์เครื่องปรุงเฮามีหยังแหน่ ง่ายๆ หอทุกคน เด็กหอทุกคนต้องมีนะคะ ต้องเป็นหออีสานนำนะคะ จึงสิมีตัวนี้ <laughs> น้ำปลาแดกค่ะ แห้งตวงแห้งแซ่บ อันนี้เลือกปลาแดก ยี่ห้อหยังนี่รสมือแม่ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นปรุงสุกพาสเจอไรส์เนาะก็เลยซื้อมาฮาแต่ซื้อมาจากเซเว่นนี่นะคะ อันที่สองน้ำปลาค่ะ ยี่ห้อหยังก็ได้ดอก ปกติแล้วต้องมีข้าวคั่วแต่มื้อนี้หาข้าวคั่วบ่พอก็เลยสิใส่พริกไทย บักพริกไทยป่นน้อยนึงใส่เป็นซองหน่อยๆเนาะ ลงไว้ ทันแท่นที่ขาดบ่ได้บักพริกป่นนะคะซองเบิ่ง แห่งผู้ใดขี้ถี่บักพริกผู้นั้นสิเผ็ดไปหาขอซื้อนำผู้นั้นเด้อ และที่ขาดบ่ได้จักเม็ดเลยคืออิหยังหูบ่ ผงนัว ถึงเวลาปรุงนะคะต้องเปลี่ยนท่า เขาบอกว่าถ้านั่งบ่งามปรุงบักโมสิบ่แซ่บ เบิ่งไกลๆนะคะ นี่ได้ตอนจังซี่เห็นบ่นี่ เฮาก็สิใส่ ปลาแดกค่ะ ใส่เข้าไปโอ้ยปลาแดกบ่ทันตัด ใช่ล่ะ ฮักก็ซื้อมาบ่ได้ตัวเลยค่ะสดๆร้อนๆเลย นี่ให้ก็ขวดน้ำปลานะคะ <laughs> งูจองป้องต้องเขย่าขวดบ่นี่นะเขย่าก่อนจักหน่อยก็ได้ ใส่ไปเลยค่ะตามมัก มักเข้มก็ใส่เข้ม มักบ่เข้มก็ใส่หน่อยๆเด้อ เพราะว่าเราต้องใส่น้ำปลานำน้ำปลาลงน้ำปลาลง พริกไทยค่ะ พริกไทยเห็นบ่ บ่เห็นมันบ่ซูม ใส่เบิดเลยนะคะซองน้อยๆ นี่ บักพริกผงค่ะหรือพริกป่นนั่นเองเนาะ อันนี้มักเผ็ดก็สิใส่เบิดสด ที่ขาดบ่ได้เนาะค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยเนาะแต่ว่านางย่านหัวโปกนางก็สิบ่ใส่หลายปานใด ส่ำนี้พอ คนบัดตานที่นี่ คนค่ะคนค่ะ น้ำลายแตก อุ้ย โผดโพพะโลพะงานก็อยู่น้ำเพิ่นนี่ล่ะ น้ำลายแตกน้ำลายแตน เฮ้ยน่ากินบ่คะ เอ้ย อ้าว ขั้นตอนสำคัญที่สุดในการทำอาหารนะคะ ก็คือการกินนะ โอ้ย ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงค่ะ อยากนำติละเนาะ เดี๋ยวสิกินอ่าง โอ้ย น้ำลายไหล ผู้ใดกินเผ็ดบ่ได้ก็อย่าใส่เผ็ดปานนี้เด้อค่ะเด้อ เขาบอกว่าอร่อยปากลำบากตูด ใช่เลยค่ะ แต่ว่านางมักเผ็ด ลำบากปานใดก็ซ่างเถาะ ขอให้ได้เผ็ดเนาะ รสชาติมันก็สินัวๆ หวานๆ หวานบักแตงโม นัวปลาแดก หรือนัวชูรสก็บ่ฮู้ <laughs> โอ้ย แซ่บหลาย อยากให้ได้ซิมเด้อค่ะ อาหารเหลา อาหารเหลา โอ้ย อายเด้ แซ่บ ไก่เบิดล่ะ หวดคางนะมัน <laughs> มันแซ่บแฮง แซ่บอีหลี เอาหยังมาแลกก็บ่ยอมนะคะ เฮ็ดง่าย สไตล์เด็กหออีหลี เครื่องปรุงบ่ได้หายากเลย แซ่บ โดยเฉพาะช่วงใกล้สิมีประจำเดือนเนาะ แทนตำบักหุ่งได้เลย บ่ได้ซื้อยาก เปลือกบักโมนี่ละ ซดน้ำพร้อม เบิด เบิดเกลี้ยงเลย ซดน้ำ แต่ว่าแบบนี้บ่ดี เจ็บท้อง แต่ว่าหยุดบ่อยู่ เกลี้ยงเลย เจ็บท้องบัดตาที่นี่ <laughs> กินเผ็ดหลาย มันดีอย่างหนึ่งฮู้บ่คะพี่น้องคะ กินเปลือกบักแตงโมตำแล้ว บักโมที่เฮาขวดออกว่าหั่นนั่น เอามากินแก้เผ็ด ระหว่างที่เฮากินเปลือกนี่ เฮาไปแช่ตู้เย็น เผ็ดเผ็ด หาแนวแกล้มก่อน บักโมหลงถิ่มเบิดแล้ว โอ้ย อย่าหาเฮ็ดเด้อค่ะ โอ้ย น้ำลาย เผ็ด แต่แซ่บ ไปค้นตู้เย็นว่าหั่น ไคแน่ มีปีโป้ โอ้ย เผ็ดแฮง โอ้ย ข่าสิเซาเผ็ดนะคะ แซ่บอีหลี เผ็ดอีหลีคือกันนะคะ นี่ล่ะ มันจั่งแม่นครัวสบายสบาย ครัวง่ายๆ แหม ครัวง่ายๆ สไตล์เด็กหอเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิลาจากกันในมื้อนี้ อย่าลืมกดติดตาม สั่นกระดิ่งไว้นำ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่ มาเบิ่งว่างวดหน้า มื้อหน้านี่ ครัวง่ายๆ สไตล์เด็กหอ สิมาเฮ็ดหยังให้กิน เอ้ย บ่แม่น บ่แม่นเฮ็ดให้กิน เฮ็ดกินเองนี่ล่ะ สิมาพาเฮ็ดหยังเนาะ กดไว้เด้อ เทื่อหน้า โอเคบ่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ